นะครับโอเคในวันนี้นะครับก็เลยอยากจะมาแบ่งปันหัวข้อที่ชื่อว่า6ขั้นตอนในการพัฒนาความเชื่อนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ย ความเชื่อมันคือโลกภายในครับ โลกภายในสร้างโลกภายนอกเสมอ มันจะเป็นตัวกำหนดทุกๆอย่างนะครับที่ผลลัพธ์ในชีวิตของเราตอนนี้ที่เป็นอยู่เนี่ยมันถูกกำหนดมาจากความเชื่อของเรา 100% ความเชื่อที่เรามีอยู่ในตอนนี้นะครับไม่มีอะไรถูกหรือไม่ถูก ไม่มีอะไรดีหรือไม่ดี เพียงแค่ว่าวันนี้เราลองถามตัวเองว่าผลลัพธ์ในชีวิตเราเนี่ยนะครับ มันใช่สิ่งที่เราอยากได้แล้วหรือยัง มันเป็นไปตามที่เราต้องการแล้วหรือยังครับถ้าคำตอบคือใช่ยินดีด้วยนะครับแปลว่าความเชื่อหรือโลกภายในของคุณนะมาถูกทางมาถูกต้อง ตอบโจทย์ชีวิตที่คุณอยากได้อยากเป็นอยากมีแล้วนะครับแต่ถ้าวันนี้มันยังไม่ใช่ผลลัพธ์ที่เรามีตอนนี้ในชีวิตมันยังไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ สิ่งที่เราต้องเปลี่ยนก่อนเลยนะครับ เปลี่ยนความเชื่อก่อนนะครับต้องเปลี่ยนความเชื่อก่อนเลยนะครับวันนี้ผมอยากจะถามทุกคนก่อนว่าทำไมความเชื่อถึงสำคัญนะครับทำไมความเชื่อถึงสำคัญลองพิมพ์แชทแชร์เข้ามาได้นะครับในมุมมองเราทำไมถึงคิดว่า ความเชื่อถึงสำคัญนะครับ มีใครแชร์ไอเดียมาไหมครับทำไมถึงคิดว่าความเชื่อ ถึงสำคัญครับ ความเชื่อทำให้เรากล้าลงมือทำยอดเยี่ยมมากนะครับ ใช่เลยนะครับความเชื่อมันทำให้เรา กล้าลงมือทำความเชื่อทำให้เกิดพฤติกรรมครับนี่เขาถูกต้องอีกครับเพราะนำไปสู่เป้าหมายได้นะครับ ความเชื่อเป็นตัวกำหนดเป้าหมายนะครับ ความเชื่อไม่มีตัวตนแต่มีอิทธิพลต่อความสำเร็จ ยอดเยี่ยมเลยนะครับก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับใช่เลยนะครับ ความเชื่อเนี่ยมันไม่มีตัวตนนะครับแต่มีผลต่อความสำเร็จ 100% เพราะมันคือโลกภายในอย่างที่ผมบอกไปแล้วไม่ว่าวันนี้เราจะเชื่อหรือไม่เชื่อสิ่งที่ผมกำลังแบ่งปันอยู่ตอนนี้นะครับ มันคือเรียกว่า กฎหนึ่งของโลกใบนี้เลยนะครับไม่ว่าเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อแต่กฎนี้มันทำงานอยู่ตลอดเวลา นะครับ มันคือกฎแห่งเหตุและผลนะครับ จะมีผลลัพธ์ก็ต้องเกิดจากการมีเหตุถูกไหมจะมีผลมันต้องมีเหตุ และนี่แหละครับคือกฎของโลกใบนี้ครับเหตุมันคือจากโลกภายในของเรานี่แหละนะครับไม่ต้องเชื่อนะครับไม่ต้องเชื่อแต่สิ่งนี้มันดำเนินอยู่ตลอดเวลานะครับมันดำเนินอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ นี่คือวงจรนะครับที่คุณอ๋องพูดถึงบ่อยๆพูดถึงตลอดนะครับ มาจากคุณแอนโทนีโรบินส์นะครับวันนี้อันนี้คือวงจรแห่งความสำเร็จความเชื่อเนี่ยมันเป็นตัวกำหนดความสำเร็จเราเลยนะครับทุกๆอย่างเนี่ยเริ่มต้นจากโลกภายในหรือความเชื่อของเราก่อนนะครับ เมื่อเรามีความเชื่อแบบไหน เราก็จะดึงศักยภาพเท่าความเชื่อของเราครับ ลองนึกตามผมอย่างนี้ว่ามันจริงหรือไม่จริงนะครับถ้าวันนี้นะ เรามีความเชื่อว่าเราไม่มีทางล้มเหลวอะ ทำอะไรเราก็สำเร็จอะ เราจะเป็นคนที่ take action แบบไหนครับ ทำอะไรก็มั่นใจจริงไหม นะครับนี่มันคือความจริงที่เกิดขึ้นนะครับ ถ้าเรามีความเชื่อแบบไหนเราก็จะดึงศักยภาพแบบนั้นนะครับถ้าวันนี้เราเชื่อว่าเอ้ยมันทำไม่ได้หรอกเราเป็นไปไม่ได้หรอก เราก็จะไม่ทำเต็มที่ถูกไหมฮะมันก็จะไม่ดึงศักยภาพนั่นเองนะครับเขาบอกว่าขนาดของความเชื่อเนี่ยจะเป็นตัวตัดสินขนาดของศักยภาพที่เราจะดึงออกมาครับนะครับและขนาดของศักยภาพที่เราดึงออกมาเนี่ย มันเป็นตัวกำหนดการกระทำหรือการลงมือทำของเราครับ ถ้าวันนี้เรามีความเชื่อที่สูงเราก็จะดึงศักยภาพเต็มที่พอดึงศักยภาพเต็มที่เราลงมือทำเต็มที่ครับ พอลงมือทำเต็มที่เป็นยังไงครับเขาบอกขนาดของการลงมือทำเนี่ยมันก็เป็นตัวตัดสิน ขนาดผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นในชีวิตเรานะครับ และพอผลลัพธ์มันเกิด ขนาดของผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนั่นแหละมันก็จะยิ่งตอกย้ำความเชื่อของเราอีกนะครับวงจรนี้นะครับมันวนอยู่แบบนี้ตลอดเวลาและนี่ก็เป็นกฎกฎหนึ่งของโลกนี้เหมือนกันนะครับไม่ว่าเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อมันชีวิตเราดำเนินภายใต้กฎกฎนี้แหละนะครับ ถ้าวันนี้เราเชื่อในสิ่งที่ถูกที่ดีเราก็จะดึงศักยภาพทำเต็มที่ผลลัพธ์ออกมาดีออกมาแจ๋วมันก็ยิ่งตอกย้ำความเชื่อเห็นไหมล่ะเราทำได้นะครับ ในทางกลับกันวันนี้ถ้าเราไม่เชื่อ เราดึงศักยภาพไม่เต็มที่ ลงมือทำแบบหย่อๆแย่ๆเช้าชามเย็นชามทำทำเลิกเลิกทำทำหยุดหยุดผลลัพธ์มันก็ไม่ดีมันก็ตอกย้ำความเชื่ออีกนั่นแหละเห็นไหมล่ะฉันบอกแล้วฉันทำมันไม่ได้หรอก เนี่ยครับนี่คือวงจรนะครับถ้าวันนี้ เราอยากเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ในชีวิต เริ่มต้นที่ความเชื่อของเราก่อนนะครับอย่างที่ผมพูดไปตอนแรกนะวันนี้ถ้าเรา การไปฮอกไกโดเนี่ยไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ เวลามันเหลือเนี่ยทุกคนสามารถสร้างผลลัพธ์ได้หมด ได้ไปกับไม่ได้ไปอ่ะต่างกันตรงที่ความเชื่อเท่านั้นเอง นะครับต่างกันแค่ความเชื่อเท่านั้นเองนะครับคราวนี้มาดูกันนะครับ6ขั้นตอนในการเพิ่มความเชื่อความเชื่อที่สำคัญที่สุดมันคือความเชื่อมั่นในตัวเองนะครับ อันนี้คือสิ่งสำคัญมากๆข้อแรกเลยนะเราต้องตระหนัก แล้วก็รู้จักท้าทายต่อความคิดเชิงลบก่อนนะครับ ความคิดเชิงลบนะครับมันคือความเชื่อแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับความคิดอารมณ์ความเชื่อนะครับ มันคือโลกภายในของเรานะครับสิ่งที่เราต้องรู้จักนะครับคำคำนี้มันมี2คำเขาสองคำนี้ได้แก่คำว่าปัญหากับความจริง ปัญหากับความจริงนะครับเรามักชอบเอามาปนกันนะครับ เขาบอกว่าปัญหาความจริงอ่ะเราชอบเอามาปนกัน ความจริงคืออะไรความจริงแล้วส่วนใหญ่มันคือ อะไรที่มันเป็นธรรมชาตินะครับนั่นคือความจริงฝนตกความจริงอากาศร้อนอากาศเย็นนั่นคือความจริง นะครับแต่เรามักจะเอา ปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตเราเนี่ย มาคิดว่ามันคือความจริงครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับยกตัวอย่างเช่น วันนี้เรารู้สึกผิดหวัง ท้อแท้เศร้าโศกเสียใจนะครับมันเป็นแค่เหตุการณ์อะ มันเป็นแค่ปัญหาที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าเราตอนนั้นเอง แต่เรามักจะตีความว่ามันเป็นความจริงเฮ้ยชีวิตเรามันเป็นแบบนี้แหละ เราโชคร้ายเราเป็นคนโชคไม่ดีนะครับนี่คือสิ่งที่เรามีความคิด ต่อตัวเองนะครับฉะนั้นสิ่งสำคัญคือเราต้องตระหนักก่อนนะตระหนัก แล้วก็ท้าทายต่อความคิดที่มีกับตัวเราเองตอนนี้นะครับสิ่งสำคัญที่จะทำให้เราก้าวข้ามตรงนี้ไปได้คือเราต้องมีสติครับ เราต้องมีสติรู้ว่าตอนนี้ นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในหัวเราตอนนี้ นะครับ เราคิดอะไรกับตัวเราเองอยู่นะครับ ต้องตระหนักนะ ว่าเราคิดอะไรกับตัวเราเองอยู่ แล้วก็ต้องท้าทายต่อความคิดเชิงลบครับ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับส่วนใหญ่ความคิดเชิงลบมันจะเกิดจากตัวเราเองเราสร้างขึ้นมาให้ตัวเราเอง ฉันไม่เก่งอ่ะฉันเป็นคนพูดไม่เก่ง ฉันเพื่อนน้อยอ่ะ ฉันไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองอ่ะ เนี่ยเราบอกตัวเองตลอดเวลาเลยถูกไหมนั่นมันคือความเชื่อที่ผมบอกไม่มีผิดไม่มีถูกครับแต่สิ่งวันนี้ เราสร้างมันขึ้นมาเองนั่นแหละสิ่งสำคัญเราต้องมีสติตระหนักรู้ปั๊บนะครับแล้วก็เปลี่ยนการสื่อสารกับตัวเองครับนะครับเขาบอกให้ฝึกสื่อสารกับตัวเองด้วยการตั้งคำถาม คำถามที่ดีจะหาทางออกที่ดีได้เสมอครับลองเปลี่ยนคำถามกับตัวเองนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับฉันเนี่ยฉันจะมีวิธีการป้องกันหรือแก้ไขยังไงไหม ที่ทำให้มันไม่เกิดขึ้นกับฉันอีกจะทำให้เราทำได้ดีกว่านี้ทำให้ผลลัพธ์ดีขึ้นกว่านี้ อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับสิ่งสำคัญต้องมีสติก่อนตอนนี้รู้ทันความคิดของตัวเองครับ ว่าเรามีความคิดเชิงลบ หรือเชิงบวกนะครับเปลี่ยนความคิดเชิงลบที่มีนะครับเป็นความคิดเชิงบวกด้วยการลองตั้งคำถามครับ นะครับแล้วมันเป็นการเปลี่ยนโฟกัสตัวเองนะครับ ข้อที่2ครับนะครับต้องฝึกตั้งเป้าหมายที่จะไปถึง แล้วก็เป็นคนที่ทำจนสำเร็จด้วยนะครับ อย่าเป็นคนที่ เริ่มมักจะชอบเริ่มทำอะไรใหม่ๆ แต่ละทิ้งทุกอย่างไม่เคยทำให้มันเสร็จเลยนะครับ มันจะเป็นการตอกย้ำความเชื่อของตัวเองด้วย มันจะสร้างความภาคภูมิใจให้ตัวเราเองด้วยนะครับเขาบอกคนในโลกเนี่ยมักจะมีอยู่สองคนเสมอนะครับนักพูดกับนักทำนักพูดกับนักทำนะครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเป็นนักพูด พูดให้สวยหรูดูดีอะไรก็ได้นะครับ แต่ผลลัพธ์ที่ได้เป็นยังไงบอกไม่ได้นะครับสิ่งนี้จะเป็นการเติมความเชื่อได้นะครับโดยการที่เรารู้จักซอยเป้าหมาย ให้เป็น เล็กๆเล็กๆครับเล็กๆอย่างผมเนี่ยทุกคนอาจจะเข้ามาตั้งเป้าหมายไปฮอกไกโดตรงนี้ เราต้องรู้ก่อนว่าเงื่อนไขมันคืออะไร เงื่อนไขคือนะครับถ้าสำหรับคนทั่วไปส่วนใหญ่ก็คือสร้าง 2BR ถูกไหมให้เป็นตำแหน่งอย่างน้อยก็คือ SBP เนาะ 2BR ถูกไหม 2BR แล้วก็มีแต้มรวมกันนะครับอย่างน้อย 10,000 คะแนน นะครับตัวเราแล้วก็ใต้องค์กรของเรานับได้ตามตำแหน่งว่ารับนับลึกได้กี่ชั้นก็คือตามตำแหน่ง คือเราก็ต้องรู้เงื่อนไขก่อน เราก็มาดูต่อว่าแล้วเราจะซอยย่อยยังไงแล้วการที่เราจะมี BR ได้เราต้องเกิดจากอะไรเกิดจากการ recruit ถูกไหม recruit ก็คือต้องออกไปเขียนแผน จะเขียนแผนได้ต้องเกิดจากการทำนัดเนี่ยต้องลองดูว่า step สุดท้าย step ย่อยสุดคืออะไร มันคือการเปิดปากเปิดร้านในการทำนัดถูกไหม ลองตั้งเป้าของตัวเองดิแล้วเราสร้าง small win ให้กับตัวชีวิตตัวเราเองเล็กๆทุกๆวันครับ แล้วมันก็จะไปหมุนวงจรที่ให้ดูตอนแรกนึกออกไหมครับเรามีความเชื่อแล้วเราก็จะดึงศักยภาพ เอาน้อยที่สุดน่ะ ลองเป็นไปได้ไหมลองตั้งเป้ากับตัวเองนะ เปิดปากชวนคนวันละ1คนก่อน อันนี้คือน้อยสุดแล้วนะเพราะมันไม่มีน้อยกว่านี้ถูกไหม ลองตั้งเป้าเล็กๆ small win ให้กับตัวเองครับวันละ1คนก็พอโดยไม่ต้องสนใจผลลัพธ์นะ แค่ทำตามเป้าหมายเป้าหมายของเราคือ inviting วันละ1คน ไม่ต้องสนใจผลลัพธ์ ถ้าเราทำได้คือ small win เราชนะละเราชนะตามเป้าหมายตัวเราเองแล้วเปิดปากวันละ1คน พอทำได้ต่อเนื่องสัก3วัน5วัน เราจะรู้สึกภูมิใจในตัวเองเฮ้ยฉันก็ทำได้นี่หว่า ฉันเป็นคนหนึ่งที่สำเร็จตามเป้าได้นี่หว่าก็ลองเพิ่มไปดูครับ เพิ่มจำนวนเนาะเพราะสุดท้ายมันคือเกมของจำนวน ทำแบบนี้ครับ small win เนาะอยากจะออกไปวิ่ง มาราธอนครับ แต่พอพูดถึงวิ่งมาราธอนผมนึกถึงประโยคนึงในหนังสืออันนี้ผมชอบมากเลยเขาบอกว่าจริงๆแล้วความเชื่อเราอ่ะมันฝึกได้เหมือนกันนะ มันพัฒนาได้เหมือนวิ่งมาราธอนเลยครับวันนี้เชื่อผมไหมครับว่าทุกคนเนี่ยต่อให้ไม่เคยวิ่งเลยนะ ไม่เคยวิ่งได้แม้แต่1กิโลอ่ะทุกคนสามารถจบมาราธอนได้ ทุกคนสามารถจบอัลตร้ามาราธอนแบบน้องออยได้100โลเงี้ย แต่อยู่ที่ว่าวันนี้เราฝึกฝนมันหรือเปล่า นะครับความเชื่อก็เช่นเดียวกันครับความเชื่อก็ฝึกฝนได้ ข้อดีข่าวดีก็คือเขาบอกมันไม่ต้องเหนื่อยกายเหมือนฝึกมาราธอนหรอกนะจริงๆทุกคนก็จบมาราธอนได้นะครับแค่ฝึกฝน ความเชื่อก็ฝึกได้ครับนะครับนี่คือกระบวนการที่บอก6กระบวนการวันนี้นะครับเป็นการฝึกความเชื่อของเรานะครับ อันนี้นะครับข้อที่2คือ ฝึก ตั้งเป้าแล้วก็ทำให้มันสำเร็จให้เป็นนะเขาเรียกว่าฝึกให้เป็น finisher ครับ ทำอะไรแล้วสำเร็จอย่างต่อเนื่องแล้วเราก็จะตอกย้ำตัวเราเองว่าเฮ้ยฉันก็แจ๋วนี่หว่าฉันก็ทำได้นี่หว่านะครับ กลับกันนะอย่าเป็นคนที่ทำอะไรแล้วก็ครึ่งๆกลางๆทำอะไรแล้วก็ไม่สม่ำเสมอมันก็จะตอกย้ำตัวเองอีก ฉันเป็นคนไม่เอาไหนนี่หว่าเนี่ยคือวงจรเนาะนะครับฝึกตั้งเป้าหมาย small win แล้วสร้าง small win ให้กับชีวิตตัวเราเองเล็กๆทุกๆวันนะครับ ข้อที่3ครับเรียนรู้พัฒนาตัวเองแล้วฝึกฝนทักษะที่จำเป็น เราลองมาประเมินดูก่อนว่าแล้วจริงๆความสำเร็จ คนที่ประสบความสำเร็จหรือ ความสำเร็จเนี่ย ต้องมีทักษะอะไรบ้างล่ะ ต้องมีวินัยหรือเปล่าต้องเป็นคนที่มีความรับผิดชอบหรือเปล่าต้องเป็นคนขยันไหมต้องเป็นคนตรงต่อเวลาใช่ไหม เป็นคนที่ยืนหยัดไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆหรือเปล่าเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ใช่ไหมอันนี้คือคุณสมบัติเหล่านี้ เราลองมาประเมินตัวเองเขียนออกมานะไม่มีผิดไม่ถูกนะลองเขียนออกมาดูว่าคิดว่าคุณสมบัติอะไร ที่จำเป็นต่อความสำเร็จ นะครับ แล้วเราลองดูซิให้คะแนนตัวเองในแต่ละคุณสมบัติดูที่เรามีหรือยัง ก็เรียนรู้พัฒนาฝึกฝนทักษะที่จำเป็นต่อความสำเร็จครับ ถ้ามันให้เห็นภาพเป็นชัดเจนเป็นรูปธรรมมากขึ้น ใน Nu Skin เนี่ยจะสำเร็จได้มันต้องทำอะไรฮะ System 7 ถูกไหม ตั้งเป้าหมาย list รายชื่อเชื้อเชิญนำเสนอเนี่ยคือทักษะในการที่เราจะต้องทำให้สำเร็จใน Nu Skin ได้7ข้อก็ลองเขียนออกมาเลย ให้คะแนนตัวเองดูซิว่าเราทำข้อไหนได้ดีหรือยังได้ดีกี่คะแนนแล้วในแต่ละข้อ ถ้าไหนมันยังไม่ดีครับเพราะ7ข้อนี้มันคือทักษะที่สำคัญในการที่เราจะประสบความสำเร็จใน Nu Skin ได้ถูกไหม ข้อไหนไม่สำคัญก็ฝึกครับ เรียนรู้พัฒนาตัวเอง ฝึกฝนทำซ้ำเดี๋ยวมันก็เก่งขึ้นเองนะครับลองเขียนออกมาดูว่า ทักษะอะไรที่จำเป็นนะถ้าใน Nu Skin มันง่ายอยู่แล้ว7ข้อครับก็เขียนออกมาเลย7ข้อแต่ละข้อเราทำอะไรได้ดีแล้วบ้าง เราต้องเพิ่มอะไรบ้างนะครับและเราทำแค่7ข้อนี้แหละนะพัฒนาศักยภาพแค่7ข้อเนี่ย เราสำเร็จใน Nu Skin แน่นอนอย่างที่ผมบอกไปเสมอครับ ทุกคนสำเร็จได้แค่ทำตามระบบ นะครับ System 7 ชัดเจนนะครับ ข้อที่4ครับ เพิ่มความเชื่อของเราได้ไงอีกหาหลักฐานครับเพื่อยืนยันความเชื่อนะครับ ลองหาดูซิ เฮ้ยจริงๆสมัยนี้มันง่ายขึ้นเยอะแล้วนะฮะเพราะว่าคนในที่สำเร็จใน Nu Skin มันมีเยอะแยะมากมายให้เห็นแบบโหเยอะมากจริง คนนั้นก็ได้ตังค์คนนี้ก็ได้ตังค์คนโน้นก็ได้ตังค์ครับ นะครับหาหลักฐานหาความเชื่อสิ ส่วนใหญ่แล้วคนที่ไม่สำเร็จนะครับเพราะลึกๆแล้วเขามีความเชื่อว่าเขาทำไม่ได้ เขาน่าจะทำไม่ได้นี่คือความเชื่อที่เขามีครับนะครับ เราลองหาหลักฐานสิเฮ้ยมันมีคนที่โปรไฟล์คล้ายๆเราทำได้หรือเปล่าล่ะ มีประสบการณ์การทำงานแบบเราคล้ายๆเรามาทำได้ไหม พนักงานประจำอาชีพแบบเดียวกับเราเลยมีไหมที่สำเร็จ ถ้าเราหาเราก็จะเจอครับ แล้วเมื่อไหร่ที่เราพยายามหาแล้วเราเจอเนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มความเชื่อเรานะครับเราเฮ้ยก็คนนั้นก็ทำได้นี่ เฮ้ยคนนั้นต้นทุนชีวิตต่ำกว่าเราอีกเขายังทำได้เลยนะครับ ก็เปรียบเทียบกับเหมือนตัวผมเองนะครับที่ผมเข้ามาในธุรกิจนี้ผมก็มีความเชื่อเล็กๆนะ upline ผมทำได้อะ ก็นี่คือหลักฐานอย่างหนึ่งเหมือนกันครับเพื่อนกันรู้จักกันตั้งแต่สมัยเรียนเนาะ เห็นพวกเขาทำได้นี่คือความเชื่อมันคือหลักฐานครับ ผมก็คิดนะครับอันนี้มันเป็นความเชื่อของผมอย่างหนึ่งเลยนะข้อที่4เนี่ย ผมหาหลักฐานเจอแล้วก็เพื่อนๆผมเนี่ยโปรไฟล์ก็ไม่ได้ต่างกันนะครับเขาทำได้ เราก็น่าจะทำได้นี่คือเทคนิคการเพิ่มความเชื่อกันนะครับหาหลักฐานดู นะครับว่ามีคนคล้ายๆเรามันสำเร็จได้หรือเปล่า นะครับมีคนที่ต้นทุนชีวิตน้อยกว่าเราแล้วเขายังสำเร็จได้เลย คนพิการ พูดไม่ชัด อวัยวะไม่ครบ32เขายังทำได้เลยแล้วเราครบถ้วนอ่ะเรามีอะไรด้อยกว่าเขาครับเนี่ยคือตัวอย่างของการหาความเชื่อหาหลักฐานนะครับ ข้อที่5นะครับคิดพูดแล้วก็จินตนาการถึงสิ่งที่เราต้องการครับ นะครับอันนี้ก็คือเป็นหลักการหนึ่งนะในการสร้างความเชื่อ self talk หรือว่า incantation นะครับอันนี้มันคือพลังแห่งการชี้นำเขาบอกพลังแห่งการชี้นำเนี่ยมันจะเป็นตัวกำหนดความเชื่อเราได้ที่บอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยความเชื่อเราเนี่ย มันคือมันอยู่ในโลกภายในของเรามันเหมือนสมองเราเนาะ มันเหมือนเป็นฮาร์ดดิสก์ ลูกเปล่าๆครับเป็นเหมือนฮาร์ดดิสก์ในคอมพิวเตอร์ที่ตอนนี้มัน blank ไม่มีความเชื่ออะไรอยู่เลยนะครับต่อให้วันนี้มีความเชื่ออยู่แล้วมันสามารถลบได้มันสามารถ Copy ทับได้นึกออกไหมฮะเหมือนฮาร์ดดิสก์ในคอมพิวเตอร์จริงๆอ่ะมันลบข้อมูลเก่าทิ้งได้ เซฟข้อมูลใหม่เข้าไปได้การที่วันนี้เราคิดพูดแล้วก็จินตนาการแต่ถึงสิ่งที่เราต้องการมันเป็นการ Copy Paste ครับใส่ข้อมูลใหม่ๆเข้าไปในสมองเราใส่ข้อมูลใหม่ๆเข้าไปในความเชื่อของเรานะครับ อันนี้คือสิ่งสำคัญนะ ทำบ่อยๆพูดบ่อยๆไม่เชื่อลองทำอย่างนี้ก็ได้ครับพูดกับตัวเองซ้ำๆนะฉันทำได้ฉันเก่งฉันเป็นคนที่มีความสามารถฉันทำได้ฉันเก่งฉันเป็นคนที่มีความสามารถพูดแบบนี้กับตัวเอง ตลอดวันเลยนะครับลองดู แล้วผมเชื่อมั่นมากว่าเราอ่ะจะมีความรู้สึกลึกๆภายในว่าเฮ้ยเราฮึกเหิมขึ้นว่ะ เรามีความมั่นใจมากขึ้นว่ะเนี่ยครับคือเทคนิคในการเพิ่มความเชื่อสื่อสารกับตัวเองนะครับในสิ่งที่เราอยากได้อยากเป็นแบบอยากมีครับ สื่อสารกับตัวเอง บ่อยๆนะครับบ่อยๆนะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญข้อที่6ครับ แวดล้อมตัวเองด้วยคนที่มีทัศนคติบวก สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ มันคือพลังแห่งการชี้นำอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ เขาบอกว่าอย่างนี้ครับเขาบอกว่าสิ่งที่เราคิด ที่เราพูดที่เราทำที่เรารู้สึกเนี่ยเขาบอกว่ามากกว่า 95% เลยนะครับ มันได้รับอิทธิพลจากสภาวะแวดล้อม เราโตขึ้นมาวันนี้ที่เราเป็นเราวันนี้นะครับเพราะเราถูกหล่อหลอมมาจากครอบครัวครับสถาบันการศึกษาครับสังคมวัฒนธรรมนะครับนี่คือสิ่งที่เราเขาเรียกว่าจากอิทธิพลจากสภาพแวดล้อมด้วยกันทั้งสิ้น 95% ที่เป็นเราตอนนี้นะ มันมาจากสภาวะแวดล้อมเป็นหลักครับ สภาวะแวดล้อมมีผลมากๆนะครับฉะนั้นเราก็ต้องเลือกให้อยู่ถูกที่ เอาตัวเองไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มันใช่ คบกับคนที่จะยกระดับชีวิตเราให้ดีขึ้นนะครับ ใครก็ตามที่เรารู้สึกว่า เขามีแต่พลังลบๆเหลือเกิน ก็พยายามห่างๆจากเขาหน่อย ใครที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย เขาจะดึงชีวิตเราลงอ่ะเราก็พยายามห่างๆจากเขาหน่อยนะครับเลือกเอาตัวเองมาอยู่ในสิ่งแวดล้อมนะครับของคนที่มีทัศนคติบวกๆเขาบอกสิ่งหนึ่งที่ช่วยได้ถ้าวันนี้เราไม่สามารถไปอยู่ กับคนที่มีทัศนคติบวกได้ตลอดเวลา 100% นะครับสิ่งที่ช่วยได้คือการอ่านหนังสือ สิ่งที่ช่วยได้คือการฟังคลิป ที่ดีมีประโยชน์อะไรพวกนี้มันก็คือการสร้างสภาวะแวดล้อมของตัวเองให้เรามีทัศนคติบวกๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับและนี่ก็คือ6ขั้นตอนนะครับ6ขั้นตอนในการที่ช่วยพัฒนาความเชื่อของเราได้แล้วผมก็เชื่อมั่นมากๆนะครับถ้าเราเอา6ขั้นตอนนี้ไปทำเอา6ขั้นตอนนี้ไปใช้เนี่ย เราจะพัฒนาความเชื่อมั่นในตัวเราเองได้เพิ่มขึ้นได้อย่างแน่นอนครับ และเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความเชื่อมั่นในตัวเองเพิ่มขึ้นนะ เราก็จะดึงศักยภาพมากขึ้นจำวงจรแรกได้ไหมฮะ เรามีความเชื่อมั่นมากขึ้นเราก็ดึงศักยภาพมากขึ้นเราก็จะลงมือทำได้เต็มที่มากขึ้นผลลัพธ์ในชีวิตเราก็จะดีขึ้นแล้วมันก็จะวนมาตอกย้ำความเชื่อเราอีก นี่ไง เราแจ๋วว่ะ เรามีความสามารถว่ะนะครับนี่คือสิ่งสำคัญนะครับที่อยากให้ทุกคนไป พัฒนาความเชื่อมั่นของตัวเราเองครับ ความเชื่อไม่มีตัวตนแต่มีผลต่อความสำเร็จ 100% นะครับฉะนั้นเราต้องพยายาม พัฒนาความเชื่อของตัวเราเองให้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอยู่ตลอดเวลานะครับก็ขอปิดท้ายด้วย คำคมของบริษัทนูสกินนะครับ believe you can and you will นะครับแปลเป็นไทยก็คือว่าถ้าวันนี้คุณเชื่อว่าคุณทำได้ คุณก็จะทำได้นะครับอย่างที่บอกไปแล้วความเชื่อไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ อยู่ที่วันนี้ถ้าวันนี้เราพอใจกับผลลัพธ์ในชีวิตตัวเราเองแล้วยินดีด้วยแปลว่าความเชื่อของคุณพาคุณมาถูกทางแล้วครับแต่ถ้ามันยังไม่ใช่ ก็ลองต้องเริ่มต้นจากโลกภายใน หรือเปลี่ยนแปลงความเชื่อของเราก่อนนะครับวันนี้ถ้าคุณเชื่อว่าคุณทำได้ คุณก็จะทำได้อย่างแน่นอนนะ